การประชุมสภาได้เริ่มต้นแล้วและอันนี้ เป็น เพจของสภานะเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่ง เพจสภายังรู้เลยคืนนี้ มันคือละครชิงรักหักสวัสดิ์อย่างแน่นอนประมาณตบเติบกันต้องครบ ถึงขนาดที่เพจสภาขึ้นข้อความอย่างนี้ น้องไบรท์ อาวิทยุและโทรทัศน์สภาถ่ายทอดพร้อมกับ ขอความร่วมมือแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพค่ะ
<laughs>
นี่ แปลว่าสภาเองก็ยังคาดการณ์ว่าเดี๋ยวจะมีผู้คนจำนวนมาก
เข้าไปแสดงความคิดความเห็นกัน
แล้วเกรงว่าจะหยาบคายใช่ไหม
ก็เลยขอความร่วมมือให้แสดงความเห็นด้วยความสุภาพนะคะ
นี่ท่านเคยเห็นไหม <laughs> นี่ เดี๋ยวผมดู
ระหว่างเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบ
ป่วนตั้งแต่ยังไม่เริ่ม วิปสามฝ่ายสามฝ่ายนี่หมายถึงวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านและคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ถกเถียงกลางประชุมก่อนซักฟอกปมแบ่งเวลาไม่ลงตัว ไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์ชี้
ต้องไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เวลาเนี่ย คือยกบรรทัดฐานอภิปรายรอบก่อน
ชัยชนะเดชเดโชประชาธิปัตย์เจ้าของไอเดีย ทำให้โรงงานศพให้ถูกกฎหมาย บอกว่าสภาต้องมีหลักการ
บอกถ้าเลื่อนครั้งนี้ต่อไปมันก็จะเลื่อนได้อีกอะค่ะ
ขณะที่ประธานวิปรัฐบาลวิสุทธิ์ชัยนรุณขู่เลย
ขู่ถ้าคุยกันไม่จบเนี่ย เดี๋ยวจะไปขอโหวตในห้องใหญ่แบ่งครึ่งกันไปเลย ว่ายังไงเวลาใครจะเท่าไหร่ไปโหวตกันในสภาเลย
แล้วบทสรุปอันนี้คือพบกันครึ่งทางน้องไบรท์
ก็คือฝ่ายค้านได้เวลาเท่าเดิม ส่วนฝั่งรัฐมนตรีให้ชี้แจงได้เลยแบบไม่อั้น
ก็ดึกไปใช่ไหมดึกเป็นดึก
ค่ะ ค่ะ
อ่าขณะที่คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ประธานรองประธานสภาบอกประธานจะบริหารให้ไม่ให้อยากขัดแย้งและลามไปทะเลาะกันอยู่ในห้องใหญ่
อืม เอาบทสรุปเป็นอย่างนี้ถูกไหม ก็เป็นนั้นว่าบทสรุปก็คือฝ่ายค้านยังได้เวลายี่สิบสองชั่วโมง
ฝ่ายค้าน เท่าเดิมส่วนฝั่งรัฐมนตรีก็ให้ชี้แจงได้แบบไม่อั้นเลยอะค่ะ
อ่ะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุด ไหน เดี๋ยวดูตรงนี้หนึ่งสิ เออ นี่ ก่อนการเริ่มประชุมเนี่ยประธานรัฐสภา มีการอ่านกฎกติกา ในการอภิปรายซึ่งปกติจะไม่ค่อยเห็น นั่นก็แปลว่าเดี๋ยวจะมีการอภิปรายพาดพิงถึงคนนอกไหมหรือเปล่า
อ่า
อ่าในคุณบรรณอ
คือสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องการพาดพิงคนนอก
เดชท่านประธานบอกกันเลย นั่งลงอ๋อไม่ใช่สิ อะไรนะ
อันนั้นวันก่อน
เออ
ก่อนเริ่มประชุมค่ะท่านประธานวันนออ่านกฎกติกาในการอภิปราย
อืม
ซึ่งข้อสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องการพาดพิงถึงคนนอกค่ะ
อืม
ปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้บ่อยๆนะคะที่ก่อนจะเริ่มอภิปรายแล้วท่านประธานจะต้องอ่านกฎเกณฑ์ข้อบังคับเนี่ยค่ะ
อืม นี่ แฟนรายการนี่ของจริงเลย อาจำได้ค่ะประชาธิปัตย์สามท่านที่ไม่โหวตให้คุณเศรษฐาคือคุณจุรินทร์คุณชวนคุณบัญญัติ
อ่า
แปลว่าที่เหลือโหวตให้
ตอนนั้นมีวิวาทะกันเล็กๆกับคุณชวนด้วยค่ะ
เออดุเดือดกันเลย นี่ อ่าท่านผู้ชมดูกันต่อเลย มีความคืบหน้าคุณชัยธวัฒน์ฟังสักนิดหนึ่งไหมสดจากรัฐสภา
เปรียบ
เอาแบบสภาเลย
ประชาชน
กรุณาแสดงความเห็นด้วยความสุภาพนะครับ
ระบบ ราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ หรือเกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย แทนที่จะเร่งฟื้นฟู หลักนิติธรรม หลักนิติรัฐ กลับเกิดการเลือกปฏิบัติ ในกระบวนการยุติธรรม ทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายและการเมือง ไม่จริงใจต่อการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การลดความเหลื่อมล้ำ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน การปฏิรูปกองทัพ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ปัญหาการศึกษาและปัญหาสิ่งแวดล้อม การดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม
อันนี้
ยาเสพติด
ก็คือตัวญัตติท่านผู้ชม
และความเดือดร้อนของประชาชน
ใช่ค่ะที่เราเคยเล่าคุณผู้ชมไป
มีความ
มันคือการเกริ่น
ผิดพลาด
ค่ะ
ไร้ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมาย
ซึ่งเคยบอกวันนั้นที่คุณชัยธวัฒน์มานั่งตรงนี้พี่ยังถาม
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน
โอ้โหคุณเขียนญัตติขนาดนี้คุณไม่อภิปรายหนึ่งห้าหนึ่งไปเลย
การดำเนินนโยบายต่างประเทศ
เอาไม่ไว้วางใจแบบลงมติ
ค่ะ
ดุเหลือเกิน
ยังไม่สามารถ
คุณชัยธวัฒน์ยังสวนพี่เลย
ฟื้นฟูบทบาทสำคัญของประเทศไทย
สมัยที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก็แบบนี้
ในเวทีโลกได้ หาก
ใช่ไหม
ปล่อยปละ
ค่ะ
แต่เป็นการเขียนญัตติที่ดุอ่าเขียนญัตติ
ละเลยให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดิน
ญัตติ
ที่ดุดัน
อย่างไร้ประสิทธิภาพ
ท่านผู้ชม การเขียนญัตติที่ดุที่สุดในประวัติศาสตร์ผมต้องยกให้ใครรู้ไหม
ไร้ความสามารถ ไร้เป้าหมาย ไร้จริยธรรม
ค่ะ
ประชาธิปัตย์
และ
อื
ไร้วุฒิ
ม
โอ้โห
ภาวะต่อไป
สมัยยุคหนึ่งประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
จะส่งผลกระทบต่อการ
เขียนญัตติออกมา
ฟื้นฟูสภาวะทางการเมือง
อ่านแล้วเลือดนองเลย
เศรษฐกิจและสังคม
อ่านแล้วเหมือนโดนกรีดจนกระทั่งยับหมดเลย
ตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวัง
น้องใบนึกออกใช่ไหม
การเลือกตั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
โอ้สมัยประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนี่แต่คราวเบอิญคราวนี้เนี่ย
จากสถานการณ์ที่กล่าวถึงข้างต้น
ก้าวไกลเขาเป็นพรรคนำฝ่ายค้าน
จึงมีความจำเป็นที่สมาชิกสภา
ค่ะ
ก็มีความดุดันกันพอประมาณ
ผู้แทนราษฎร ในฐานะที่เป็น
อย่างที่ว่านะแต่เอาเป็นว่าเขาตกลงกันได้เรื่องกรอบเวลาวันนี้อาจจะต้องนอนดึกใช่ไหม
สร้างการเมือง เราจะเจอ
ค่ะ
แต่ขอเนื้อเนื้อนะ
การเมืองที่
จริงๆไม่สิ
พยายามทำลายสิ่งใหม่
เอาผ่อนบ้างเอาไว้ไปเข้าห้องน้ำกินข้าว
เพื่อ รักษาสิ่งเก่า
มันต้องจัดเวลาในการติดตามผมนี่เป็นบิ๊กแฟนของการประชุมสภาจริงๆอยากจะดูเหลือเกินวันนี้
ค่ะ
เรามาช่วยกันจดวาทกรรมไหม
สภาวะทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้เราตกอยู่
อืม
อุ้ย
ใน
<laughs>
คำพูดดีๆที่จะปรากฏออกมา
สภาพการเมือง ที่ไม่สามารถตอบสนอง
ท่านผู้ชม